สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาบอกนะครับวิธีการที่คัดแยก ไข่นะครับออกจากมูลไส้เดือนนะครับ สำหรับผู้เลี้ยงเก่าเนี่ยก็คงมีความรู้ เรื่องนี้กันอยู่แล้วนะครับ แต่วันวันนี้เราจะบอกกับผู้เลี้ยงใหม่นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งมาเลี้ยงใหม่นะครับ เราก็จะบอกจะสอนนะครับวิธีการ แยกมูลไส้เดือนอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทำง่ายๆนะครับ นะเมื่อเราร่อนมาเสร็จแล้วนะครับร่อนมูลไส้เดือนมาแล้วนะครับ เราก็ เอามาใส่ถัง ถังแบบนี้เอาใส่ถังแบบนี้ นะครับถังแบบนี้เลย นะครับ อ่าร่อนแล้วใส่ถังแบบนี้ หรือจะใส่ภาชนะอย่างอื่นก็ได้นะครับ เช่นใส่พวกกระสอบก็ได้ ใส่ถังใส่กระ กระป๋องอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใส่ไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะครับ คือในนี้มันจะมีไข่อยู่เยอะมากเลยครับ ไข่อยู่เยอะมาก ทีนี้เราก็ยังไม่แพ็คขายนะครับ ยังไม่ใส่ถุงนะครับ เราก็จะเพาะจากไข่ให้เป็นตัวก่อนนะครับ โดยการที่เราพอใส่ถังนี้แล้วนะครับ เราก็แหวกตรงกลางนะครับ คุยตรงกลางออก อ่าคุยตรงกลางออกนะครับ ทีนี้เมื่อเราคุยตรงกลางแล้วเนี่ยให้เป็นหลุม ให้เป็นหลุมอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วทีนี้เราก็ใช้ใช้ bedding นะครับใช้ใช้กระชอนนะครับ ตะแกรงแบบนี้หาซื้อได้ในร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ ร้าน ยี่สิบ บาทขายทุกอย่างเลย เราก็จะซื้อตะแกรงลักษณะนี้มานะครับ เราก็จะมาใส่ตรงกลางนะครับ วางไว้ตรงกลาง ในนี้จะใส่ เป็นขี้วัวนะครับ bedding ที่ที่ที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับ พอดีของผมเนี่ยจะรู้ ผมใช้เครื่องตีป่นด้วย ผมก็เลยมันก็จะจะร่วนจะเหมือนลักษณะจะเหมือนกับ มูลไส้เดือนเลย ทีนี้นะครับนี่คือคือ bedding หรืออาหารของไส้เดือนนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ไว้ตรงกลางหลุมเลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้แล้ว เราก็ใส่ตรงกลางหลุมนะครับ ใส่ตรงกลางหลุมและด้านข้างเนี่ยเราก็ปาดให้เท่ากับขอบ ให้เท่ากับขอบเลย นะครับ ปาดให้เท่ากับขอบ อ่า ครับ อ่าทีนี้ปาดเท่ากับขอบเลย ครับ ทีนี้เวลาเวลาที่ ลูกของไส้เดือนเนี่ยครับที่เขาออกมาจากไข่แล้วเนี่ยเป็นตัวตัวอ่อนเนี่ยครับเวลาที่เขา แตกตัวออกมาแล้วเขาจะขึ้นมากิน bedding นะครับกินอาหารของเขาที่ในกระชอนนี้ นะครับที่ที่ในนี้กิน bedding อ่ามันในนี้ก็จะมีอาหารให้เขาอยู่ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวที่เขาจะตายหรือว่าอ่าเวลาที่เขาแยกเป็นไข่แล้วนะครับเขาก็ขึ้นมากินอาหารในนี้ได้ ทีนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณ สาม วันถึง สาม วันถึง ห้า วันนะครับ แล้วเราก็มายกกระชอนนี้ออกเลยนะครับ ในนี้ก็จะมีจะมี อ่ามี ตัวตัวอ่อนนะครับ อยู่ในนี้เยอะเลย ถ้าเขาขึ้นมากินเนี่ย ถ้าเขาเข้ามาในเนี้ย มันก็จะมีตัวอ่อนเยอะเลย ทีนี้เราก็เอาออกไป เราก็เอาไปใส่กับ อ่ากระมังเลี้ยงกับ กับเลี้ยงตัวใหญ่กับกระมังที่เราเลี้ยงตัวใหญ่ๆไว้อะครับ เลี้ยงได้เลยใส่รวมกันได้เลย แล้วทีนี้เราก็เอา bedding มาใส่ใส่ใหม่แบบนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมอะครับผมทิ้งไว้เหมือนเดิม เราก็คัดให้ได้เยอะที่สุดอะครับ บางทีเราอาจจะคัดไม่หมด แต่ว่าไม่หมดก็ไม่เป็นไร แต่ว่าขอให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เท่าเท่าที่จะมากได้นะครับ พอพอจากในเนี้ยเราเราจะได้เห็นว่าเออเราจะมีตัวเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับ นะอันนี้เป็นหนึ่งวิธีเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เราที่เราผู้เลี้ยงไส้เดือนส่วนใหญ่จะทำกันนะครับ เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ถ้าเราไปหาด้วยตาเนี่ยนั่งหาทีละตัวทีละตัวก็ทำได้ แต่ว่า จะเสียเวลาแล้วจะช้าด้วย อันนี้เราทำแล้วเราทิ้งไว้เลยนะครับ ทิ้งไว้เลย นะ อันนี้ก็สอนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้คลิปต่อไปเราจะสอนเรื่องอะไรอีกก็มาดูกันได้ครับ ติดตามได้นะครับในเพจคนเลี้ยงไส้เดือนนะครับ เข้ามาติดตามได้ เรามีจำหน่ายนะครับ สินค้าสำหรับผู้เลี้ยงไส้เดือนด้วย มีเครื่องร่อนด้วยครับผมมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้ามาดูได้ติดต่อได้ที่ Facebook นะครับ คนเลี้ยงไส้เดือนครับ ขอบคุณครับ